มาครับทุกท่านเรามาต่อไปกับตอนที่2นะฮะมาเร่งรีบ พ่อของข้ายังเด็กมากเมื่อตอนที่พวกอมตะชนเข้ามาแทนที่ราชามีเพียงข้อตกลงของเรากับราชาเท่านั้นที่จะปกป้องไม่ให้พวกเขากำจัดพวกเราทั้งหมด อ้าว เนื้อเรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะทุกคน พวกเขายึดดินแดนของเราและทิ้งเราไว้ลำพังมีสถานที่เดียวที่พวกเขาไม่กล้าย่างกายเข้าไปวิหารของฮีโร่ยังไงวะ ฮีโร่คือผู้ปลดปล่อยเงาเข้ามาในโลกของเราผ่านประตูบางอย่างเขาไม่เคยให้อภัยตัวเองเลยแต่เขาเกลียดชังเงาและเขาก็สูญเสียให้กับมันในท้ายที่สุด ราชาพรากชีวิตของเขาและหายตัวไปส่วนฮีโร่คนนั้นก็ติดอยู่ในวิหารเดียวกับที่เขาเกิด หากเจ้าหมายถึงวิหารใกล้ๆนี่ก็มันก็มีเหล่าวีเจียนอยู่แถวๆนั้นนะดูเหมือนว่าพวกอมตะชนของเจ้ากล้าพอที่จะลองของบ้างแล้วนะ กล้าเข้าไปประมาณนี้นะฮะ มา พร้อม Ready go <laughs> มาเซตนี้แม่ใส่ skin มาพร้อมนี่สับรัวๆ เรียบร้อยไปสวรรค์ easy <laughs> แม่อัพพลังมาเยอะ มีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ คู่หูอมตะชน ทรงผมเดียวกับเราเลยนะครับแต่ว่าของผมแต่งให้มันเป็นตัวผู้หญิงผมทองนะฮะ ซึ่งน่ารักนะครับ เรียบร้อยศัตรูเรียนรู้เร็วอย่างนั้นหรือเร็วแค่ไหนก็แพ้พลังเยอะนะฮะ <laughs> เรียบร้อย จบไปแบบรวดเร็วนะฮะโอ้51นะครับแปลว่าตอนจบของเกมมันน่าจะ52อะนะ <laughs> ก็ใกล้จะจบแล้ว มีคนกำลังจับตาดูเราอยู่ข้าสัมผัสได้ถึงโกสแห่งเงา ผีแห่งเงาเหรอ <laughs> ความลับของจูนบิดาของจูนได้ไปที่วิหารแห่งฮีโร่และเฝ้าดูคนคนนั้นซึ่งจูนจำเรื่องราวบางอย่างของเขาได้แผนของชาร์ตเคยเป็นผู้นำให้กับหน่วยรบเงาอันโด่งดังเขาเคยมีแผนที่ยอดเยี่ยมเขามีแผนที่ยอดเยี่ยมนะฮะ เรื่องเล่ากับแผนอะ ท่านพ่อเฝ้าดู ghost ของฮีโร่อย่างใกล้ชิดและก็ได้สังเกตเห็นสิ่งสำคัญบางอย่างฮีโร่ผู้นั้นยังคงมีสไตล์การต่อสู้แบบปัดป้องอยู่ ฮีโร่จะเข้าสู่สถานะไร้เทียมทานเมื่อรวมศูนย์พลังของตนไว้ในสภาวะความสมดุลจากคำสอนของผู้คนของข้าความสมดุลคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มีเกริ่นแค่นี้ใช่ไหม ข้าจะสาธิตบางอย่างบางท่าให้ท่านดูฮีโร่จะถูกช็อตและจะไม่สามารถใช้สมาธินั้นในการป้องกันได้ เป็นชุดแป๊บนะฮะ มาต่อ ถึงที่นี่จะปนเปื้อนไปแล้วแต่เราก็คิดบวกเอาไว้แล้วกันพวกเราจบแน่ถ้าเราเสียกำลังใจกันเสียตอนนี้ ให้คิดบวกเข้าไว้สินะ <laughs> อยู่นี่นี่เองเขาเป็นคนนำพาเงามาเข้าสู่โลกเราจริงๆหรือนี่ นั่นแหละเหตุผลที่เขาเกลียดมันมาจนถึงตอนนี้ ไป แม่พลังแนะนำมันคือ 78,000 นะฮะเมื่อกี้ที่ผมดูมา <laughs> ของเราแม่งรอไป 300,000 กว่า เพราะฉะนั้นแน่นอนนะฮะผมเชื่อว่าถ้าเราเอาตามคำแนะนำมันเราไม่น่าจะ easy win โอ้โหได้สู้กับชาโดวิญญาณถูกจับ แม่ไม่ให้มึงเปิดหรอก <laughs> แม่เราปิดก่อน แม่ผมจำได้นะครับว่ามันเอาอาวุธไททันออกมาได้ด้วยไอตัว <laughs> ชาโดนะฮะ มา อุ๊ยนานไงเคียวแต่รอบที่แล้วเรากลัวมันนะรอบนี้ไม่กลัวก็แบบพลังเยอะอะนะฉันไม่กลัวนายอีกต่อไปแล้วเพื่อน รอบที่แล้วผมเอาไอดีไก่มาเล่นนะฮะพลังน้อยมาก แม่กว่าจะตีได้ทีนี่แบบโอ้ no เลยนะฮะ หมวกกระสีโอ้ของใหม่เริ่ม drop แล้วนะไม่ใช่ของใหม่หรอกก็ของเก่าแหละแต่แบบ เจ้ามาที่นี่ข้าตามหาเจ้ามาเกือบชั่วนิรันดร์และในที่สุดข้าก็พบเจ้าสักทีดังนั้นที่ข้าทำลงไปก็ไม่เสียเปล่าซะแล้วเมย์พูดถูกจริงๆฟังข้านะเจ้าอสูรนี่ต้องการเปิดประตูแห่งเงาประตูแห่งเงามีแค่โมอิระเท่านั้นที่จะหยุดเขาได้ เขาจะนำราชากลับมาที่โลกใบนี้เพียงแค่เพื่อกำจัดเธอเท่านั้นช่างโง่เขลาเหลือเกินเลิกพูดถึงเขาเถอะ ชาโด เป็นความผิดของข้าเองโปรดให้อภัยที่ข้าได้ก่อความเสียหายทั้งหมดแก่ท่านเถิดข้าต้องการให้โลกอยู่รอดอะนะโปรดให้ความหวังแก่ข้าที เขาหายไปแล้ว หากเป็นเรื่องจริงและฝ่าบาทจะหวนกลับมาเราก็ต้องบอกราชินีโมอิระเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แต่งตัวแป๊บนะฮะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับผมแหม มาต่อนะฮะเปลี่ยนชุดละ ท่านพ่อของข้าเขาจะกลับมาอย่างนั้นหรือข้าไม่อยากจะเชื่อเลย ฮีโร่เขาว่าอย่างนั้นน่ะนะเขายังบอกว่าฝ่าบาทจะเป็นภัยได้ ก็แน่ละสิท่านพ่อไม่ใช่คนที่สามารถคิดถี่ถ้วนแล้วเขาจะทำลายวีเจียน อย่ากังวลไปเลยฝ่าบาทเราไม่ยอมให้เกิดอะไรขึ้นกับท่านแน่ๆชาสุภาพบุรุษมาก ท่านเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามบ้านช่องพวกนี้ไหมไม่ว่ามาสเตอร์นี่คือใครเขากำลังปั่นหัวชาวบ้านมากขึ้นทุกวัน อ้าว อย่าตื่นตระหนกสิเราจะหยุดแม่เขาชักใยพวกชาวบ้านเองวีเจียนไม่ควรเป็นหุ่นเชิดของใคร อ้าวก็คือมีคนชักใยพวกชาวบ้านนะฮะ แม่มาดูกันจะเกิดอะไรขึ้น มายกที่หนึ่งวัฏจักรอุบาทผู้รับใช้มาสเตอร์อย่างนั้นหรือ ไม่กลัว <laughs> พลังเยอะแล้วซ่านี่ ก็เข้มอยู่นะเรียบร้อยโซดาซ่า ซ่าจนล้ม <laughs> ชุดเงาเขาเท่นะ ปงปง มาเปลืองปงชิง กระบอกแมน ไปซะ มันจะกันอย่างนั้นเหรอเรียบร้อย <laughs> แม่อากาศเย็นจริงๆตอนนี้ 3:16 นะฮะเราก็ยังยาวๆกันต่อ ซึ่งตอนนี้โรงเรียนของผมก็ได้หยุดอีกรอบแล้วนะฮะเพราะว่าเนื่องจากมีเพื่อนข้างห้องผมเป็นโควิดนะฮะ <laughs> เขาถูกเรียกว่ารอนนี่แห่งหนองน้ำเขาเป็นบุตรของรอนเกรแถมยังเป็นอาชญากรผู้เลื่องชื่ออีกด้วย เป็นที่มาของอีเวนต์นะฮะ ข้าแทบจะมองไม่ออกเลยว่าเขาเป็นลูกของท่านหลานเธอ ลูกผู้สูงศักดิ์อะไรประมาณนี้นะลูกท่านหลานเธอพวกนี้เขาเสียความเป็นผู้สูงศักดิ์เมื่อนานมาแล้วเราอมตะชนได้ปกป้องเขาเพราะว่าเขาเคยช่วยจัดการกับผู้อาวุโส ผู้อาวุโสอย่างนั้นเหรอเขาอายุเท่าไหร่กันแน่ ผู้สละบัลลังก์มืดสามารถทำได้ทุกอย่างหลายอย่างแม้กระทั่งกับเวลา เป็นชุดแป๊บ มา ข้าว่าแล้วเชียวแม้แต่สุสานนิรันดรก็ติดเชื้อหายนะแล้วเหมือนกันกับตอนนี้เลย มันแย่จริงๆสุสานนิรันดรเป็นดั่งสะพานเชื่อมต่อระหว่างโลกของเราและโลกแห่งเงาถ้าเราสูญเสียมันไปแล้วก็ จุดๆ พระเจ้าเจ้านี่คือใครกันในนามของราชินีที่แท้จริงหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ อ้าวเจอใครเนี่ย มานะฮะ master เงาหมอดูเงาโอ้ผู้รับใช้ master จิ้มท้องแล้วจ้วง มึงไม่รอดนะเพื่อน เรียบร้อยนะฮะโดนจ้วงท้องไป สวย มารอบที่2นะฮะรอบนี้เดี๋ยวผมให้เขาตีให้ shadow ผมเต็มหน่อยนะฮะอุตส่าห์เอาเซตนี้มาแล้วก็ต้องให้ shadow มันเต็มนิดนึง มาขึ้นไปนิดนึงกันนะฮะ อีกหลอดนิดเดียว เจ็บปวด หลอดนิดนึง Come on man come on man what you waiting for มาเลยมาเลยมาเลยรออะไรอ่ะอย่างนั้นแหละอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาโดดนี้โอเคจะเต็มแล้วนะฮะอีกนิดเดียวโอ้สวยงาม มาได้มา revenge มานะฮะ revenge <laughs> เมื่อกี้ว่าจะวากนะฮะแต่แบบเสลดติดคอ จบเลย มานะฮะโอ้ยเวลอีกนิดเดียว51แปลว่าอีกตัวเดียวตัวสุดท้ายก็จะไปเวล51แล้วนะฮะ เป็นไปไม่ได้นั่นมัน Mother Death นี่ Mother Death แม่งความตายเธอถูกประหารไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ้าวใช่แล้ว ข้ารู้สึกไม่สบายใจเลยได้โปรดออกไปจากที่นี่กันเถอะถ้าคนตายกลับมาแล้วภัยพิบัติก็จะตามพวกเขามาด้วยเราต้องรีบกลับไปที่ห้อง ท้องพระโรงแล้ว มานะฮะชุดนี้ ท่านพ่อ อ้าว จะเข้ามาใกล้ข้า master ต้องการกำจัดเจ้าเขายุ่งกับโลกเราไม่ได้ไว้ใช้ข้าทำร้ายเจ้าแทน ใช้ล้างข้าทำร้ายเจ้าอะไรประมาณนี้นะฮะ ท่านฝ่าบาทเราจะปกป้องธิดาของท่านด้วยชีวิตของเรา ใส่อารมณ์ไม่ได้ ใครคือ master กันแล้วใครคือเจ้าแห่งความเกลียดชังกันวะเขาจะต้องชดใช้ เขากำลังพยายามหาทางกลับบ้านเขาเลยจะเปิดประตูแห่งเงาบนโลกทุกใบท่านแม่ทัพช่วยหยุดเขาจากการปกครองของข้าเถิดโปรดช่วยธิดาของข้าด้วย ไอ้นี่นี่เอง ทายาทชาโดกำลังมาแล้วข้าจะลืมไปเลยว่าข้ากับท่านคือใครแต่อย่าให้วิเจียนต้องล้มตายอีกเลยท่านแม่ทัพเอาชนะข้าให้ได้ต้องล้มตายนะฮะเมื่อกี้ลม ออกเสียงผิดไปนิดหน่อยขออภัยนะฮะ มาไอคนนี้ที่มันอยู่ใน intro ใน channel ของนิกิโดยตรงเลยนะฮะราชาวิเจียน ที่แบบเป็นคนแบบมาพูดนะฮะว่าแต่ข้าไม่สามารถปกป้องได้ผมจำได้นะไปนั่งดูมา <laughs> แม่ ฝีมือดีโอ้โห นี่เราจะเว้นกับเขาไม่ได้เลยจริงๆใช่ไหมเนี่ย แล้วเขามีหลอดแบบ3หลอดด้วยนะ พระเจ้าช่วยกล้วยตากแห้งเราไม่ได้กินหมูอีกดิช่วยข้าด้วย เราไม่ได้กินหมูอีกแล้วนะฮะอุ้ยตายไปซะ แล้วเวลาไม่จำกัดด้วยประเด็น โอ้โหแม่งไม่เข้าเลยถอยไปเอ้ยถอยไปซะ ต้องแอคเสียงนิดนึงนะฮะแอคเสียง เวลาไม่มีความหมายกับเขา อ๋อก็เลยแบบรอบนี้เวลาก็เลยไม่นับสินะ อุ้ยแต่ว่ามันฮิวเลือดเรื่อยๆเหรอทำไมเมื่อกี้ผมตีมันไปแล้วนะหรือว่าไอ้3ขีดอันนี้คือเลือดของมันนะฮะแปลว่ามันมีโอกาส3ครั้งแต่ว่าเรามีโอกาสครั้งเดียว โชคดีนะฮะที่พลังโจมตีเรามากกว่าแสน โปรดช่วยข้าเถิด มาไม่กลัวพลังมากกว่าแสนไปให้พ้น มาบอสตัวสุดท้าย มา ตี 3:22โหนั่งแม่งไม่เข้า เราวิ่งไปนะฮะ มา come on man ฉันไม่ยอมแกง่ายๆหรอกพี่ชายราชาวิเจียนอย่างนั้นเหรอ อุ้ยเจ็บจะปวดเมื่อกี้แบบมันมีเอฟเฟกต์มาด้วยนะฮะอุ้ยเจ็บ มันติดขี้ด้วยอ่ะโอ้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 เกินไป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  เกินไปแล้วนะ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 เฮ้ย อุ้ยพลาดเรากะช้าไปนะฮะ มา come on man come on man มันจบแล้วจัดการให้จบไป แน่นอนเดี๋ยวจบให้ อย่าให้ข้าต้องทำแบบนี้ เอามันยังเหลืออีกหลอดเดี๋ยววะ my fucking god อย่ามามองข้า เขาถอดหน้ากากแล้วนะฮะโหหน้ามันเป็นศพอะหน้าเป็นกระดูกนะฮะ เรียบร้อย ตายเหอะตายเหอะพี่ อุ้ย แหม่ช่างเป็นคนที่ตายยากตายเย็นจริงอุ้ยกะช้าไปกะมันไวมากนะฮะไอตัวนี้ แม่กะไม่ถูกเลยอะ มาได้อยู่ไปซะไปเฝ้าสวรรค์ซะ โปรดดูแลเธอด้วย ดูแลนางไงประมาณนี้สินะลูกสาวนะฮะ โอเค โอ้จบสักที51ไป yeah good job man ได้แล้วนะฮะ ว้าตี 3ต่อ ท่านพ่อท่านไปดีแล้วตอนนี้ท่านก็หลุดพ้นจากพลังของมาสเตอร์สักทีขอบคุณนะท่านแม่ทัพ ข้าพลาดศึกดีๆไปใช่ไหมเนี่ยแม่ทำไมฝ่าบาทถึงร้องไห้ขนาดนั้นเจ้าทำให้นางโกรธหรือเปล่าไหนลองมาเก่งกับข้าหน่อยสิเจ้าทึม อย่าร้องไห้ไปเลยราชินีของข้าบิดาของท่านกำลังเฉลิมฉลองอยู่กับมารดาของข้าอยู่พวกเขากำลังฉลองกันใต้แสงอาทิตย์พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อีกอย่างข้ารับปากไว้ว่าเราจะต้องหาตัวเจ้าคนเลวทรามที่มันกักขังพระราชาเอาไว้ให้ได้เราจะหาตัวมันให้เจอก็สอนมารยาทให้มันสักหน่อยอะนะเพราะว่านั่นเป็นเหตุผลที่เรามากันที่นี่ยังไงวะ โอเคไปต่อนะฮะ ใช่แล้วดงนั่นคือที่ที่พวกเราควรที่จะไปกันแต่รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นที่นั่นเราไม่ได้เจอแค่ทหารหลงทางมาจากอีกโลกหนึ่งอื่นเท่านั้นแต่เรายังเจอแม่ทัพของพวกเขาที่นั่นด้วย อะไรกันเนี่ย งั้นก็แปลว่าหัวใจแห่งป่าพูดความจริงกับเรา เราไม่สามารถช่วยปลดปล่อยแม่ทัพนี้ได้เราสามารถเอาชนะมาสเตอร์ได้ตามเข้ามา โอเคเดี๋ยวขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็แน่นอนไว้เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ